สวัสดีครับ ชาวลูกเพจไร่คำพาฟาร์มนะครับ วันนี้เราพามาดูที่ไร่ มี ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่กำลังจะรอตัด ใน อีกไม่นานต่อส่วนข้างในนั้นก็จะเป็นหวานอิสราเอลเหมือนกันครับ ที่เราจะใช้เป็นท่อนพันธุ์ ทางฟาร์มเราก็จะมีหญ้าหวานอิสราเอล เนเปียแคะปากช่องหนึ่ง และก็นรกจักรพรรดินะครับส่วนตัวนี้เราก็จะเป็น นรกจักรพรรดินะครับ หญ้าสวยๆพร้อมปลูก กอใหญ่ลำใหญ่ ลำต้นสวยสำหรับลูกค้าที่ จะนำไปบดหรือสับให้กับสัตว์เลี้ยงของท่านแนะนำเลยนะครับตัวนี้หญ้านรกจักรพรรดิครับ เป็นหญ้าที่มาใหม่กำลัง มาแรงเลยครับตอนนี้ ลำสวยๆท่อนพันธุ์งามๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราตัดออกไปแล้วกำลัง ขึ้น มาใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะให้ตัด อีกไม่นานครับประมาณสามสิบวันก็ เริ่มตัดได้ สำหรับลูกค้าที่สนใจทักเข้ามา ทางแชทหรือโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า หก แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้า สนใจติดต่อทักแชทเข้ามาได้หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ หญ้าสวยๆพร้อมให้บริการ ทางเรามีทั้งหมดสี่สายพันธุ์เลยนะครับ ลูกค้าสนใจท่อนพันธุ์ชนิดไหน ติดต่อเข้ามาได้เลย